ธรรมบรรณาการเรื่องกรรมเก่าให้ผล พระพุทธองค์ทรงแสดงสัจธรรมอันสำคัญเอาไว้ว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนเป็นผู้รับมรดกกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นพวกพ้องเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่อาศัยกรรมนั่นแหละจำแนกสัตว์ให้ทรามและดี ดังนั้นคนทุกคนจึงเกิดมาด้วยกรรมทั้งสิ้นและตลอดชั่วชีวิตหนึ่งของความเป็นคนย่อมมีความทุกข์ความสุขคละเคล้ากันไป จะทุกข์มากทุกข์น้อยสุขมากสุขน้อยนั้นขึ้นอยู่กับกรรมดีกรรมเลวที่แต่ละคน ได้กระทำมาในชาติก่อนๆเป็นพื้นฐาน และเมื่อผสานกับกรรมที่กระทำในชาติปัจจุบัน ผลแห่งกรรมซึ่งปรากฏกับตัวเองในแต่ละช่วงของชีวิตก็จะชัดเจนยิ่งขึ้น เรื่องของกรรมนี้เราท่านต่างรู้กันดีพอสมควรว่าผู้ใดกระทำกรรมอย่างไรไว้กรรมนั้นก็ย่อมจะสนองตอบในลักษณะเดียวกัน ขึ้นอยู่แต่ว่าจะตอบสนองในกาลเวลาใด เร็วหรือช้าทั้งนี้ย่อมแล้วแต่ภาวะแห่งกรรมจะส่งผลเมื่อใดเป็นสำคัญ แต่คนเราส่วนมากมักลืมเรื่องกรรมเสมอเวลาใดที่มีความสุขก็จะรื่นเริง ลุ่มหลงในภาวะของความสุขสมมุตินั้นๆไปเรื่อยๆเมื่อใดเกิดความทุกข์แทนที่จะพิจารณาถึงเหตุอันเป็นที่มาจนเกิดผลของความทุกข์ว่าเป็นเพราะกรรมของตนกลับไปโทษนั่นโทษนี่ไปหลงผิดคิดว่าชะตาชีวิตผันแปรเนื่องจากอำนาจของดวงดาวเทพยดาฟ้าดิน หรือเตลิดเปิดเปิงไปไกลถึงขั้นโทษคนด้วยกันว่าเป็นผู้กระทำให้ชีวิตของตนตกต่ำทุกข์ยาก จริงๆแล้วทุกทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับคนทุกคนนั้นมีเหตุมาจากกรรมโดยตรงทั้งสิ้นเป็นกรรมที่ก่อไว้และสั่งสมมาหลายภพหลายชาติ ตราบกระทั่งมาเกิดในชาตินี้และผลแห่งกรรมได้ปรากฏขึ้นมาสนองแล้ว ดังนั้นจึงขอให้ท่านผู้ฟังโปรดพิจารณาเรื่องของกรรมด้วยสติด้วยปัญญาแล้วท่านก็จะรู้ว่าความทุกข์มากมายหลายหลากที่เกิดขึ้นกับใครก็ตามมิใช่เกิดขึ้นโดยบังเอิญหรือโดยอำนาจใดๆทั้งสิ้นหากเป็นผลของกรรมและกฎแห่งกรรมเพียงประการเดียวเท่านั้น ในที่นี้เราจะกล่าวถึงกรรมอันเกิดจากการประพฤติละเมิดกุศลกรรมบถสิบประการ ซึ่งปรากฏอยู่ในอรรถกถาขุททกปาฐะแห่งคัมภีร์ขุททกนิกาย เพื่อที่จะได้นำมาพิจารณาว่าความทุกข์ที่ปรากฏขึ้นกับตัวเองหรือกับผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามมีเหตุแห่งที่มาอย่างไร และผลแห่งกรรมนั้นๆได้สืบต่อจากอดีตภพอดีตชาติกระทั่งตามมาสนองในชาตินี้ลักษณะไหนบ้าง เพื่อที่จะได้ลดละเลิกเสียในที่สุดต่อการละเมิดกุศลกรรมบททั้งหมดอย่างเด็ดขาด หนึ่งการฆ่าสัตว์หากก่อกุศลกรรมบทข้อนี้ในอดีตชาติเมื่อมาเกิดในชาตินี้ผลแห่งกรรมก็จะปรากฏดังนี้ หนึ่งมีร่างกายไม่สมบูรณ์อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งหรือหลายส่วนพิกลพิการไม่สมประกอบมีความทุกขเวทนาต่อความผิดปกตินี้มาตั้งแต่เกิดสองมีรูปโฉมไม่หมดจดงดงามขี้ริ้วขี้เร สัดส่วนร่างกายไม่สมส่วนเช่นสั้นเกินไปยาวเกินไปคดงอบิดเบี้ยวอ้วนมากผอมมากทำให้เกิดปมด้อยอันหม่นหมองสามเป็นคนอ่อนแอไม่แข็งแรงจะทำกิจการงานใดซึ่งต้องใช้แรงกายหนักๆก็ทำไม่ได้เช่นผู้อื่น สี่ มีสติปัญญาทึบขาดความคิดฉลาดแหลมคม จะศึกษาวิชาการใดๆย่อมไม่สำเร็จถึงจุดสูงสุด ห้า เป็นคนขาดความองอาจขาดความเชื่อมั่นในตนเองมีความวิตกกังวลและลังเลเสมอในการตัดสินใจแทบทุกเรื่อง หก ประพฤติปฏิบัติตนเท่ากับทำลายทำร้ายตัวเองตลอดเวลา ทำให้ตัวเองเสื่อมความเจริญในทุกทาง หรือถูกผู้อื่นทำลายทำร้ายตนอีกแรงหนึ่งและชักนำให้เกิดความเสื่อมหนักเข้าไปอีก เจ็ด มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนตลอดเวลามีโรคเรื้อรังมีโรคร้ายประจำตัวทำให้สุขภาพทรุดโทรมอ่อนแอบางคนต้องเข้าโรงพยาบาลถูกผ่าตัดซ้ำแล้วซ้ำอีกได้รับความเจ็บปวดทรมานหาความสุขสบายแทบไม่ได้ แปด ไม่มีคนให้ความเคารพเชื่อถือคำพูดหรือคำสั่งเป็นนายคนเป็นหัวหน้าคนไม่ได้เพราะขาดบริวารขาดลูกน้องที่รักใคร่และจงรักภักดี เก้า เป็นคนมีอายุสั้น การละเมิดศีลข้อที่สองการลักทรัพย์หากก่ออกุศลกรรมบทนี้ในอดีตชาติเมื่อเกิดมาในชาตินี้ผลแห่งกรรมก็จะปรากฏดังนี้ หนึ่ง ปราศจากทรัพย์สมบัติทั้งปวงเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนแร้นแค้น ตลอดชีวิตไม่มีทรัพย์สมบัติและของมีค่าเป็นของตัวเองแม้จะหาทรัพย์สมบัติมาได้ก็ต้องมีอันวิบัติหมด สอง ดำเนินชีวิตฝืดเคืองตลอดเวลาต้องพบกับความทุกข์ในการครองชีพมีรายได้ต่ำไม่พอกินพอใช้เท่าที่ควร สาม มีความอดอยากเป็นปกติวิสัยเข้าทำนองอดมื้อกินมื้อมีแต่ความหิวโหยเป็นเนืองนิด สี่ ไม่เคยได้ในสิ่งที่ปรารถนามีความอยากมีความต้องการต่อสิ่งใดก็มีสิทธิ์ได้แค่มองดูด้วยตาแต่ไม่มีสิทธิ์ครอบครองเป็นของตนชั่วชีวิตจึงมีแต่ความขมขื่นน้อยอกน้อยใจในวาสนาตัวเอง ห้า ไม่มีความเจริญก้าวหน้าในการค้าขายจะประกอบธุรกิจการค้าอะไรก็มีแต่ขาดทุนล่มจม หมดเนื้อหมดตัวหรือแม้แต่ค้าขายเล็กๆน้อยๆก็ไม่ประสบความสำเร็จไม่มีลูกค้ามาอุดหนุนเช่นคนอื่น หก ได้รับภัยพิบัติต่างๆเช่นถูกโจรปล้นแย่งชิงเอาทรัพย์สินที่อดออมเก็บไว้ไปจนหมดเกิดไฟไหม้บ้านเรือนวอดวายหมดตัวไม่ว่าจะสะสมทรัพย์สมบัติได้มากน้อยแค่ไหนก็ให้มีอันเป็นไปในทางวิบัติจนหมดสิ้น การละเมิดศีลข้อที่สามประพฤติผิดในกามหากก่ออกุศลกรรมบทข้อนี้ในอดีตชาติเมื่อเกิดมาในชาตินี้ผลแห่งกรรมก็จะปรากฏดังนี้หนึ่ง ไม่มีคนนิยมนับถือหรือรักใคร่เป็นคนที่อยู่ในแวดวงสังคมใดก็มีแต่คนรังเกียจ ไม่อยากคบหาสมาคมด้วยเป็นผู้ปราศจากมิตรแท้และแม้แต่เพื่อนบ้านธรรมดาก็ยังไม่ยอมคบหาสนิทด้วย สอง มีแต่คนปองร้ายตั้งแต่เล็กจนโตจะมีศัตรูคอยจ้องปองร้ายไม่เคยขาด จะทำกิจการงานใดให้มีอันไปขัดใจขัดประโยชน์กับผู้อื่น ทำให้มีศัตรูทั้งที่ลับและที่แจ้งศัตรูจะคอยขัดผลประโยชน์ทำให้หวาดกลัวกลุ้มอกกลุ้มใจตลอดเวลาบางคราวก็มีคนปองร้ายถึงชีวิต สาม เป็นผู้ขาดแคลนทรัพย์สมบัติอันควรมีควรได้ไม่ว่าจะขวนขวายพยายามหาทรัพย์สินด้วยความเหนื่อยยากสักปานใดก็มักจะพร่องไปวิบัติไปอย่างไม่ควรเป็นเสมอ ชีวิตจึงมีแต่ความรุ่มร้อนวุ่นวายพบแต่ความผิดหวังโดยตลอด สี่ อดอยากยากจนเป็นนิจชีวิตไม่พบกับความสุขความเจริญ ในทุกวิถีทางทำมาหากินไม่พอเลี้ยงตัวเองและครอบครัวให้ได้รับความสุขความสบายตามสมควรชีวิตพบแต่ความลำบากมีแต่ความกลัดกลุ้มตลอดเวลา ห้า เกิดเป็นผู้หญิงหมายถึงอดีตชาติเป็นชายก็จะมาเกิดเป็นผู้หญิงในชาติปัจจุบันและเป็นหญิงที่มีแต่ความทุกข์ใจทุกข์กาย เว้นแต่ผู้อธิษฐานจิตขอเกิดเป็นผู้หญิง หก เกิดมาเป็นลักเพศคือจะเป็นชายก็ไม่ใช่จะเป็นหญิงก็ไม่ใช่ เจ็ด เกิดมาเป็นบุรุษในตระกูลต่ำฐานะครอบครัวยากไร้และไม่มีเกียรติยศชื่อเสียงใดๆเลย แปด ไม่มีเกียรติไม่มีใครให้การยกย่องเป็นคนปราศจากคุณค่าทุกด้านในสายตาของผู้อื่น เก้า มีร่างกายไม่สมบูรณ์เช่นพิการหรือผิดปกติบางส่วนทำให้ดูน่ารังเกียจ สิบ มากไปด้วยความวิตกกังวลมีแต่เรื่องร้ายๆประดังเข้ามาตลอดเวลาทำให้กลัดกลุ้มวุ่นวายหาความสงบใจไม่ได้ สิบเอ็ด ต้องพลัดพรากจากผู้ที่ตนรักถูกคนรักทอดทิ้งภรรยาทอดทิ้งไม่เคยได้รับความรักอันแท้จริงได้รับแต่ความเจ็บช้ำขมขื่นตลอดเวลา การผิดศีลข้อที่สี่การพูดเท็จหากก่ออกุศลบทข้อนี้ในอดีตชาติเมื่อเกิดมาในชาตินี้ผลแห่งกรรมก็จะปรากฏดังนี้ หนึ่ง เป็นคนเสียงไม่ไพเราะมีเสียงผิดปกติฟังไม่รื่นหู สอง มีฟันไม่เป็นระเบียบฟันผุฟันหักก่อนวัย สาม มีกลิ่นปากเหม็นลมหายใจเหม็น สี่ มีกลิ่นตัวแรงฉุนเฉียวเป็นที่น่ารังเกียจแม้จะอาบน้ำชำระร่างกายอย่างไรก็ไม่สามารถขจัดกลิ่นน่ารังเกียจได้ ห้า มีในตาผิดปกติเช่นในตาเขในตาเลหรือในตาถลน รวมทั้งลักษณะผิดปกติอื่นๆหก พูดจาไม่จริงใจใจคิดอย่างปากพูดอย่างชอบพูดเหลวไหลพูดเท็จเป็นปกติวิสัย เจ็ด กริยาท่าทางไม่มีสง่าราศีดูสมซ้อมไม่องอาจแปด มีจิตใจรนเรหวั่นไหวไม่แน่วแน่มั่นคง การพูดจาส่อเสียดหากก่ออกุศลกรรมบทข้อนี้ในอดีตชาติเมื่อเกิดมาในชาตินี้ผลแห่งกรรมก็จะปรากฏดังนี้หนึ่งเป็นคนคอยแต่จะติเตียนตัวเองทุกข์กังวลในการกระทำที่ผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของตนตลอดเวลาทำให้ไม่กล้าทำอะไรอย่างแน่วแน่เด็ดขาด สอง ไม่ชอบฟังคำพูดจริงตรงไปตรงมาไม่สนใจคำพูดของผู้อื่นอย่างจริงจัง ทำให้ไม่น่าคบค้าสมาคมด้วยสามบัณฑิตหรือปัญญาชนไม่อยากคบเป็นที่รังเกียจของผู้มีสติปัญญา ไม่เคยได้รับคำยกย่องสรรเสริญจากปัญญาชนผู้ทรงคุณวุฒิ สี่ตกอยู่ในภาวะขัดแย้งทะเลาะวิวาทกับมิตรกับเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอเข้ากับใครไม่ได้ เนื่องจากมีเรื่องขัดใจมีเรื่องโต้แย้งกับผู้อื่นอยู่เป็นนิจ ประการต่อมาพูดคำหยาบหากก่ออกุศลกรรมบทข้อนี้ในอดีตชาติเมื่อเกิดมาในชาตินี้ผลแห่งกรรมก็จะปรากฏดังนี้ ผู้ที่พูดหยาบหนึ่งเป็นคนขาดแคลนโภคทรัพย์ไม่มีทรัพย์สินสมบูรณ์ตามที่ปรารถนาสองมักจะได้ยินแต่ถ้อยคำวาจาที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจ ไม่พอใจทำให้เกิดความหงุดหงิดเจ็บช้ำน้ำใจเพราะถ้อยคำแสลงหูเป็นประจำ สามเป็นคนมีกิริยาวาจากระด้างขาดความเรียบร้อยสุภาพอ่อนโยนไม่มีคนเมตตาเอ็นดูสี่เวลาตายจะขาดสติไม่มีสัมปชัญญะ ประการต่อมาพูดเพ้อเจ้อหากก่ออกุศลกรรมบทข้อนี้ในอดีตชาติเมื่อเกิดมาในชาตินี้ผลแห่งกรรมก็จะปรากฏดังนี้ เป็นคนพูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอยเชื่อถือไม่ได้พูดแต่เรื่องที่ห่างไกลจากธรรมะขาดความเที่ยงธรรม สองมีสติปัญญาบกพร่องคุ้มดีคุ้มร้ายหรืออาจวิกลจริต สามเป็นคนด้อยวาสนาไม่เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่ไม่มีโอกาสเป็นผู้มีชื่อเสียงเป็นใหญ่เป็นโต สี่ไม่พอใจในคำพูดของตนเสมอรู้สึกทุกข์กังวลในคำพูดของตนเพราะคิดว่าตนพูดไม่ดีพูดบกพร่องน่าอับอาย ประการต่อมาคือโลภอยากได้ของเขาหากผู้ใดก่ออกุศลกรรมบทข้อนี้ในอดีตชาติ เมื่อเกิดมาในชาตินี้ผลแห่งกรรมก็จะปรากฏดังนี้หนึ่งขาดแคลนทรัพย์สมบัติไม่สามารถรักษาทรัพย์สมบัติเอาไว้ได้ เป็นคนขาดคุณงามความดีอันควรจะมีเป็นที่รังเกียจของคนทั่วไป สองเกิดมาในตระกูลต่ำมีฐานะครอบครัวยากจนต้องได้รับความลำบากตั้งแต่เล็กๆสามมีแต่คนตำหนิติเตียนไม่มีใครสรรเสริญยกย่องสี่ไม่มีลาภไม่มีโชคทุกกรณีได้รับรายได้ไม่คุ้มค่ากับแรงงานที่ทุ่มเทให้ ประการต่อมาพยาบาทปองร้ายผู้อื่นหากผู้ใดก่ออกุศลกรรมบทข้อนี้ในอดีตชาติเมื่อมาเกิดในชาตินี้ผลแห่งกรรมก็จะปรากฏดังนี้ หนึ่งเป็นคนรูปทรามผิดส่วนอัปลักษณ์ขี้เรสองมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนสุขภาพทรุดโทรมไม่แข็งแรงสามมีอายุสั้นทำให้มีเวลาสร้างคุณงามความดีสร้างบุญบารมีน้อย สี่ตายก่อนอายุไขตายด้วยอุบัติเหตุตายโหงในสภาพต่างๆและประการที่สิบผู้ใดขาดความเห็นชอบตามทำนองคลองธรรมหากก่ออกุศลกรรมบทนี้ในอดีตชาติเมื่อเกิดมาในชาตินี้ ผลแห่งกรรมก็จะปรากฏดังนี้ หนึ่งเป็นคนอยู่ห่างไกลจากพระธรรมไม่รู้จักบุญจักบาปจิตใจหยาบกระด้างไม่ใฝ่ดี สองมีปัญญาทึบไม่มีความฉลาดเฉลียวสามเกิดในตระกูลไร้การศึกษา สี่มีฐานะต้อยต่ำไม่มีทางเทียบเคียงกับคนที่มีฐานะดีกว่า นี่คือการก่ออกุศลกรรมบทสิบประการซึ่งจะให้ผลแห่งกรรม ดังที่ได้กล่าวมาทั้งหมดเหตุนี้เมื่อท่านเกิดมาในชาตินี้แล้วเกิดความทุกขเวทนาอย่างหนึ่งอย่างใด หรือหลายอย่างประดังเข้ามาพร้อมๆกันโปรดจงพิจารณาแยกแยะความทุกข์ทั้งหลายที่ปรากฏว่าเป็นไปในลักษณะใด ท่านย่อมจะรู้ด้วยตัวท่านว่าหากชาตินี้ท่านไม่ได้ก่ออกุศลกรรมอย่างหนึ่งอย่างใด ชาติก่อนหรือภพชาติในอดีตที่ผ่านมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติท่านจะต้องสร้างกรรมละเมิดอกุศลกรรมบทสิบประการนี้ไม่ข้อใดก็ข้อหนึ่งหรือหลายข้อมาแล้วอย่างแน่นอน